การบันทึกข้อมูลการรับอุปกรณ์ของโรงแรม สามารถที่จะบันทึกได้โดยคลิกไปที่เมนู Engineer Stock Receive ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการบันทึกข้อมูลการรับอุปกรณ์ของโรงแรม และแสดงข้อมูลการรับอุปกรณ์ตามช่วงเวลาที่เลือกนะคะ โดยในหน้าจอนี้นะคะจะแสดงสถานะ เลขที่เอกสาร วันที่รับเข้าอุปกรณ์ ชื่อผู้อัปเดตข้อมูล การแก้ไขข้อมูลการรับอุปกรณ์ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับอุปกรณ์ การยืนยันการรับเข้าอุปกรณ์ และการยกเลิกรายการ ขั้นตอนในการใช้งาน Engineer Stock Receive ขั้นตอนแรกให้คลิกปุ่ม New Stock Receive เพื่อสร้างรายการรับอุปกรณ์ใหม่ จากนั้นให้บันทึกรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์การรับเข้า ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ระบุวันที่รับเข้าอุปกรณ์ โดยคลิกไปที่ช่องนี้นะคะ จะปรากฏปฏิทินขึ้นมา จากนั้นให้เลือกวันที่รับเข้าอุปกรณ์ค่ะ ต่อไปให้ระบุเลขที่เอกสารอ้างอิงการรับอุปกรณ์ ต่อไปให้ระบุข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับอุปกรณ์ในแต่ละครั้ง ต่อไปนะคะ ให้เลือก Item Code โดยคลิกไปที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกรายการอุปกรณ์ที่รับเข้านะคะ เมื่อทำการเลือกรายการ Item Code แล้ว ระบบจะโชว์ Item Name และ Unit Name ให้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้ระบุจำนวนที่ทำการรับอุปกรณ์เข้าค่ะ ต่อไปก็ให้ระบุราคาต้นทุนของอุปกรณ์นะคะ เมื่อทำการระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Add ระบบจะแสดงข้อมูลอุปกรณ์การรับเข้าให้ที่หัวข้อด้านล่างนี้นะคะ ในหัวข้อนี้ก็สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Edit นะคะ จากนั้นให้ทำการแก้ไขข้อมูลที่ด้านบนนี้นะคะ เมื่อทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มอัปเดต ระบบจะแสดงข้อมูลการอัปเดตให้ที่เมนูด้านล่างนี้นะคะ และสามารถทำการลบข้อมูลได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Delete ค่ะ เมื่อทำการเพิ่มข้อมูลอุปกรณ์การรับเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลการรับเข้าอุปกรณ์ให้ที่หัวข้อ Engineer Stock Receive ในการยืนยันข้อมูล Stock Receive นะคะ จะยืนยันข้อมูลได้ก็ต่อเมื่อช่อง Approve มีสัญลักษณ์นี้นะคะ กรณีที่ช่อง Approve นั้นว่างแสดงว่ารายการนั้นได้ทำการ Approve ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำการยืนยันให้ทำการตรวจสอบรายการสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยคลิกไปที่ Edit Receive Stock ค่ะ จากนั้นให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการรับเข้าอุปกรณ์นะคะ สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Edit ค่ะ หรือถ้าต้องการที่จะลบข้อมูลทิ้ง สามารถลบข้อมูลได้ที่ไอคอน Delete ค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มอัปเดต เมื่อทำการตรวจสอบการรับเข้าอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มยืนยันการรับเข้าอุปกรณ์ค่ะ จากนั้นจะแสดงกล่องข้อความขึ้นมานะคะ ให้กดปุ่มตกลงเพื่อยืนยันการรับเข้าอุปกรณ์ค่ะ เมื่อทำการยืนยันข้อมูลแล้ว ระบบจะเปลี่ยนสถานะเป็นไอคอนนี้นะคะ และจะไม่สามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ หรือถ้าต้องการที่จะยกเลิกรายการนะคะ สามารถกดยกเลิกได้ที่ไอคอน Cancel ค่ะ ในส่วนของการค้นหาเอกสารสามารถเลือกค้นหาได้ตามช่วงวันเวลาที่ต้องการนะคะ และสามารถเลือกจัดเรียงข้อมูลได้ สาม แบบนะ คือจัดเรียงตามวันที่รับ จัดเรียงตามชื่อผู้ใช้งาน จัดเรียงตามสถานะรายการ เมื่อเลือกช่วงเวลาที่ต้องการค้นหาแล้ว ให้คลิกไอคอน Show Stock Receive จากนั้นระบบจะแสดงเอกสารการรับอุปกรณ์ตามช่วงเวลาที่เลือกค่ะ การแสดงรายงานการรับเข้าอุปกรณ์ สามารถทำได้เมื่อรายการนั้นมีสถานะเป็น Approve หรือ Cancel เท่านั้น โดยคลิกไปที่ Show Receive Stock จากนั้นจะแสดงรายงานการรับเข้าอุปกรณ์ สามารถทำการปริ้นรายงานได้โดยคลิกไปที่ไอคอน Print Stock Report จะปรากฏรายงานขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ทำการปริ้นข้อมูลค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถบันทึกข้อมูลการรับอุปกรณ์ของโรงแรมได้แล้วค่ะ